ลูกหนึ่งเนาะ602 602มีป้ายโกดด้วยนะมีป้ายโกด
ชุดเด็กมีไหมคะ
ชุดเด็กชุดเด็กชุดเด็ก นะคะชุดเด็กชุดเด็ก
ต้องตัดต้องดึง
สเวตเตอร์ KR ลูกเท่าไหร่คะ
สเวตเตอร์ KR 5,900 ค่ะพี่แต่ว่าเป็นสเวตเตอร์ hood นะสเวตเตอร์คอกลม 5,900 สี่สินค้าหมด คอกลมเกาหลีตอนนี้ของหมดนะพี่คอกลมแพนด้าก็น่าจะหมดแล้วตอนนี้นะคะมาลูกค้า
โอ้โห โอ้โห
ไหมพรมพรีเมียมนะรุ่นพรีเมียมป้าย blue เผื่อใครอยากได้45กิโล 3,990 นะคะ
โอ้โหแม่
3,990 รุ่นพรีเมียม
สวยมาก
อันเนี้ยคือเน้นลวดลายนะคุณนาอุ้ยสวยอะตัวเนี้ยแบบ
โอ้
แกแรงเกิน พี่สาวดูดิมันเป็นลายลายแบบเนี้ยอย่างเงี้ยเลยพี่เดี๋ยวหนูให้ดูทุกตัวเลยนะงานลวดลายงานลายการ์ตูนคล้าไปเลยนะคะพี่นะคะหนูให้ดูก่อนให้ดูงานก่อนได้การ์ตูนมากน้อยว่ากันได้สีพื้นมากน้อยลองดูลูกค้าลองดูรีวิวล็อตนี้
เนี่ย เนี่ย
3,990 แล้วเน้นไซส์ใหญ่พี่นี่
โอ้โหสวยมาก
งานถักเปีย น่ารักไหม แล้วเก็บเลยนะไปส่งตีฟูได้เลย
โอ้โห อะไรสีเขียวตัวนี้สวยมาก
3,990 นะคะออกมาคอกลมงานอะไรเมื่อตะกี้นี้พี่นิกงานคอกลมเบอร์2 US ค่ะคอกลมเบอร์2 US นะพี่งาน US นะงานเมกาสวยเบอร์1เบอร์2อ่ะหนีกันนิดหน่อยนิดหน่อยจริงๆลูกค้าขยับไปเล่นเบอร์2ก่อนได้เลย
ไนกี้โปะหน้า
โอ้ ไอดิดาส เดี๋ยวเปิด hood เบอร์3ให้ดูด้วย เดี๋ยวหนูเปิด hood เบอร์3 ให้ดูด้วยลูกค้ากางเกงสกีมีไหมสกีตอนนี้ไม่มีเลย
อยากให้น้องชายติดไหมค์อ่ะ
มุกมันเป็นมุก
พี่ หนูมีเป็นกางเกงไอเนี้ยกางเกงปั่นจักรยานอุ้ยข้างหลังก็มีลายนี่ข้างหลังโอ้โหตัวใหญ่
อุ้ย
น่ารัก
ประมาณ
ประมาณ80ตัว100ตัวอันนี้จะอยู่ประมาณ90กว่าค่ะพี่ที่เคยได้นับ
ครับ
นะคะที่เคยนับรุ่นนี้นะจะอยู่ประมาณ90บวกลบ
เหมือนมันผลิต
นะ90กว่า93มั่ง97บ้างลูกค้า
โอ้โหเราขายยังไงเราก็ถ้าเอาไปขายยังไงก็ได้ทุนคืนอ่ะแม่ดูดิ
เนี่ย ขึ้นตัวละ 89ดูดิดูดิดูดิตัวละ89ตัวละ120ได้เลยลูกค้าไลฟ์สดอ่ะ
สวยมากอ่ะ เออ เนี่ย
มันจะมีทั้งลายการ์ตูนลวดลายอย่างนี้ก็มีนะแต่คือเน้นลายลายลูกค้าเน้นลายลายสีพื้นมีติดบ้างปะปลายแต่สีพื้นอ่ะก็อย่างที่เห็นเลย
อุ้ยพี่บอยดูตัวนี้ดิ
งานเปีย ดูดิแม่ โคตรสวย
สวยอ่ะ
นาทีเนี้ยใครมาหาไหมพรมสวยๆหนูแนะนำป้ายเนี้ยที่สุดเลยนะที่สุดเลยลูกค้าแนะนำเลยนะคะมันเป็นหัวได้ทุกตัวเลยพี่ดูดิหน้าสไมลี่น่ารัก 55L ตอนนี้ของหมดรอ2อาทิตย์ค่ะพี่สาวนะคะรอ2อาทิตย์นะคะลูกค้า
อุ้ย
ไม่เกินไม่นานเกินตอนนี้แพนด้าพยายามแบบให้มาทุก2อาทิตย์เลย
อุ้ย
น่ารัก
สวยมา
โบนั่นดักค่ะงานปักนะคุณนา
ก
สวยมาก
สวยมาก
อันนี้น่ารักอุ้ยลูกนี้ออกน่ารักลายก็มีอุ้ยคู่กัน คู่กันลายน่ารักแบบนี้ หัวอย่างเงี้ยขึ้น105 109เลยได้ปะได้ไหม
เออได้อยู่แล้วแม่
ทำราคาได้ไหม ลูกค้า
อุ้ยเนี่ยน้องหมีน่ารักมากเลยอ่ะ
ใช่อ่านคอมเมนต์ลูกค้าแป๊บหนึ่งมาอีกทีเมื่อไหร่ KR ถ้า KR อาจจะต้องรออีกประมาณรอหลังช่วงกลางเดือนนะลูกค้าพลอยไม่แน่ใจเหมือนกันตอนนี้นะคะยังถ้าอัปเดตแน่ๆตอนนี้หนูจะมีแต่
อุ้ยขอดูตัวนี้ได้ปะ
แพนด้าใน2 อาทิตย์รอได้เลยนะขอดูคาร์ดิแกนผ่าหน้าไหมพรมด้วยพี่ปูเป้มีเปิดไปแล้วรอบเช้าได้ไหม
เดี๋ยวเรา
<laughs> เมื่อเช้าเปิดของป้ายบูไปตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นคาร์ดิแกนหนาปานกลางนะคะจะเหลือแต่รุ่นป้ายบูแล้ว 3,990 เหมือนกันลูกค้า 55L รอ2อาทิตย์นะคะลูกค้าตอนนี้ของหมดชั่วคราวค่ะอุ๊ย
อุ้ยสตออุ้ยพี่พลอยตัวนี้สวยแน่เลย
อุ้ยอันนี้ลาย
อุ้ย
ลายดอกแม่ดู
โอ้โห
สวย สวยมากสวยมากสวยทุกตัวแม่ รุ่นเนี้ยน่าเก็บที่สุดเลย
น้องมาอย่าบังพี่
รหัส CF จอจาน03ค่ะพี่สาวใครอยากได้ก้อนนี้จอจาน
อุ้ย
03ใครอยากได้ก้อนใหม่จอจาน 04 ร้อนแรงเอ้ยร้อนแรงยิ่งกว่าปีเสียก็ป้ายนี้แหละ
เหมือนแยกกันเหมือน ว้าว
วิแต่อย่าไปเล่นกับเขานะปีเสียทองเทิงอะไรกันมันแน่นะ
ไม่ได้นะแม่
เออไม่ได้นะแม่
ของหนูไม่มีนะผ้าปลอมอ่ะผ้าจริงๆนี่แหละ
ใช่ ไม่มีหรอกผ้า 99% อ่ะ
เอาผ้าจริงๆแหละผ้า 99.99 ผ้า 9% ไม่มีลูกค้านะคะ สวยสวยสวยนะประมาณลูกเลี้ยเคยนับอยู่ประมาณ90กว่าตัวค่ะพี่ลูกหนึ่ง้
อุ้ยป๊อกกี สวยมาก
ดู ดอก อุ้ยเป็นดอกเหลืองกับดอกอันนี้ได้ปะ
โอ้โห
แกคู่กันนี้ดอกเหลืองกับดอกนี้ลูกนี้ยังว่างนะ
เลือก
อ้าวรีวิวไปแล้ว
แม่จ๋าหนูขอบคุณมาก
ดอกไหนพลอยชอบตัวนี้มากเลยอ่ะสีมันน่ารักมากเลยอ่ะลูกค้าใครเอาไปไลฟ์สดอย่าลืมใส่กับกระโปรงเทนนิสนะน่ารักน่ารัก
อุ้ยหนูเหลืออีกตัวนี้สวยมาก
สเวตเตอร์เกาหลีก็เกาหลีเถอะแม่มาดูงานจีนรุ่นนี้กล้าชนเลยว่างานจีนหนูก็สวยนะคะมาเห็นไหม
สวยไหมคะ
เดี๋ยว
สวยมากสวยไหมสวยที่สุด
วันนี้อากาศมันแบบว่าเนี่ยฝนฟ้าหนูว่ามาแน่ๆเย็นเนี้ยหนูว่าเย็นเนี้ยตกหนักแน่เลยลูกค้าที่อื่นเขาหนาวกันแล้วลำลูกกาก็อยากหนาวบ้าง
สวยจริง อะไรนะคะมันโคตรจะอะไรนะ มันโคตรจะจ้าบน้องปอดบอก
อ๋อมันโคตรจะจับจริง
จ้าบจริง
จับจริงพี่ลินจงประมาณ
มันจ้าบานจ้ามากคุณแม่
รุ่นเนี้ยพรีเมียม 3,990 ค่ะพี่ได้ประมาณ 90 กว่าตัว ประมาณเนี้ย 90 กว่าตัวพี่ประมาณนี้เลยใครเอาก้อนใหม่จอ 04 นะคะจอจาน 04 ได้เลยสวยพี่ รุ่นนี้คือรุ่นพรีเมียมนะคือ 100% น่ะใช้ได้หมดทุกตัวอาจจะมีหลุดเสียบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยค่ะนิดหน่อยน้อยมากจริงๆสวยมากสวยมากเปิดรีวิวคาร์ดิแกนได้ไหมคะรีวิวไป
เนี่ยแม่ เนี่ยดูลายเขาดิ
เมื่อเช้าเลยนะใช่ไหม LW20
อ๋อใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
เพิ่งเปิดไปเมื่อเช้าเลยค่ะพี่แวะดูไลฟ์เมื่อเช้าได้ไหมจ๊ะนะคะวันนี้เปิดเป็นรุ่นหนาปานกลางไป เปิดเป็นรุ่นหนาปานกลางไปใครอยากได้รุ่นบางไหมถ้ารุ่นบางอ่ะเดี๋ยวแวะมาเปิดให้
สวยมากเลยอ่ะ
L81 มันมีอยู่แถวแถวนี้ปะ
สวยป้าน้อง
หนูช่วยพี่ดู L81 หน่อยอยู่แถวแถวนี้ปะเนี่ยแหละลูกใต้ลำโพงปะ
สวยไหม สวยจริง
เอามา พี่สาวมีใครอยากดูคาร์ดิแกนบางไหม
ดูดิ
Wi-Fi พี่ช้าบนดอยโอ้อยู่บนดอยเหรอพี่ <laughs> ยังไม่ได้ลงมาในเมืองกะ
ยังไม่ได้ลงมาในเมืองกา นี่
พี่เขาอยู่ดอยจริงเขาซื้อผ้าขึ้นดอยพี่เขาตอกดอกไม้ใช่พี่เขามา
จริงเหรอ
อยากไปเที่ยวดอย
ส่งตรงสัญญาณจากเชียงใหม่เลย
อยากไปเที่ยว
หนูอยากไป
เจ้า
ดอย
เที่ยวบ้างจังไม่เคยไปเลย
ใช่ L81 มาเดี๋ยวเปิดรุ่นคาร์ดิแกนบางให้อุ้ยพี่อยากดูป้ายแพนด้าหนูเอาป้ายบูมาให้ดูก่อนได้ไหม
รอก่อนนะคะสุดหล่อเดี๋ยวเราขอโชว์แป๊บนึง
<laughs> ได้เดี๋ยว ขอดูเดี๋ยวเอาป้ายบูให้ดูก่อนลูกค้าตัวนี้สวย อยากดูฮูด